รีวิว คุชชั่น ทรี ซี อี กันจ้า แกะของลองเลยไปแล้วในวิดีโอสั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เต้จะมา wear test ตัวคุชชั่น ทรี ซี อี เบอร์ ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า นี่ก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ ดีซีเต้เล่น เริ่มกันเลย ก็จะมี activity ไปข้างนอกก็เลยแบบถือซะว่าเรามา wear test ไปเลยนี่ อันนี้คือตัวเนื้อคุชชั่นที่แบบ สิ่งที่เราติดเลยเนี่ย เราเป็นคนชอบจะติเลยเหรอ เดี๋ยวลงใช้ให้ดูก่อน เปิดออกมาเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เขาไม่ใช่คุชชั่นธรรมดา เขาจะเป็นแบบเนี้ยได้เรียกไม่ถูกอะว่ามันคืออะไร แต่เราเป็นคนชอบ warm cushion ตรงนี้ มันเลยทำให้รู้สึกว่าตลับเนี่ย หักคะแนนติดลบไปเลย warm ยังไงก็หลุด มีเพื่อนๆหลายคนมาคอมเมนต์อ่ะเขาก็หลุดเหมือนกัน แล้วก็มีคนที่ไม่หลุดด้วย เหมือนแบบเขาก็บอกว่าเออตลับเราหลุด คิว ซี หรือเปล่าแต่ไม่รู้อ่ะ ก็มีคนใช้แล้ว หลุดเหมือนเรา จะไปจับตลับ tester ก็ หาไม่เจอไปบิวเทียมแล้วไม่มี เขาบอกว่ามันยังไม่เข้า เราใช้เป็นเบอร์เข้มสุดนะทุกคนนี่ แอบเหมือนแอบมีกลิ่นเบาๆ ตัวเนื้อคุชชั่นเนี่ยแนบผิวก็โอเค สีไม่ได้พอดีผิวเรามากมันลงเยอะไปปะเนี่ย เผื่อดับหรอ การปกปิดรอยแดงรอยดำทำได้ประมาณหนึ่งบิวได้ ค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นคุชชั่นที่เบานะทุกคน แต่ให้การปกปิดเวลาแตะไปอ่ะไม่รู้สึกว่าคุชชั่นมันกองบนผิวอ่ะ รู้สึกว่าคุชชั่นมันแนบกับผิว โทนสีค่อนข้างไปได้ดีกับผิวเรา แต่ไม่ได้พอดีถึงกับแบบอู้ เพราะว่าเนี่ยส่องกระจกจริงๆแล้วอะ มันแอบมีความเทานิดนึง ตึงเหมือนคุชชั่นจะ warm ไม่ warm หรือยังไงเนี่ย มันดูไม่ออกอะ มันมันแปลกแปลกๆอะ คิดว่าถ้าออกเฉดเข้มมาสักอีกนิดนึงอะเราน่าจะพอดีกับผิวมากขึ้น ถ้าถามตรงๆก็คือมันไม่ได้พอดีผิวขนาดนั้น แสงไม่เห็นไหมเนี่ย ฝนก็จะตก อ่ะ ประมาณนี้ หน้าดูอมเทานิดๆอะ อมเทาอมม่วงแปลกๆ เดี๋ยวขออนุญาตลงคอด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า สีมันไม่ได้ขนาดนั้นอะ before after โอเค เดี๋ยวต้องลงให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่ง ตัวเนื้อคุชชั่นอะให้มาเยอะล้นทะลักเลยนะ ตลับอะหรือว่าตลับตรงนี้มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้แบบ เนื้อคุชชั่นแบบทะลุนทะลักมาก หน้าแอบชมพู ไปลงให้คอให้ทั่วก่อน ถ้าไม่นับเรื่องสี ตัดเรื่องสีออกไปแล้วก็รู้สึกว่า เออ ผิวสวย มีกลิ่นหอมเบาๆ แต่พอมันติดที่ตลับมันยากอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ใช้ได้ไหม ใช้อันอื่นดีกว่า ตลับแบบนี้เราแอบรู้สึกว่า control เนื้อยากเหมือนกันนะที่จะออกมา อันนี้คือ finish ที่หลังจากลงผิวทันที ดูดีไหม สีดูเป็นผิวที่อมชมพูนิดนึงอะอมชมพูอมเทาอะ มันไม่ได้เทาแบบเทาแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เฉดพอดีผิวอะมันแอบอมชมพูอมเทานิดนึงอะแต่ finish cushion อะสวยนะแค่ดูดีๆดิ เห็นไหมว่ามันเซ็ตกับผิวที่ยังเล่นแสงอยู่นิดนึง เขาเป็น cushion matte หรือ cushion glow แต่เป็นผิวเราได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่พูดเยอะ เดี๋ยวจะลงเป็น cream blush ของ บี ดับเบิลยู บี เข้ากับผิวเฉย นี่ เดี๋ยวก็จะเซตเป็น cushion เอ้ย เดี๋ยวจะเซตเป็นแป้งฝุ่นเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนจดจำไว้ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบ skin จะได้ประมาณนี้ เพิ่มแสงให้หน่อย อุ้ย อันนี้คือสามโมงสิบ เดี๋ยวมาดูกันสิ้นวันว่ามันจะจบที่กี่โมง แล้วก็เดี๋ยวจะ insert activity วันนี้เหมือนเดิม ถ้าเกิดไปทำอะไรมาบ้างก็แวะดูกันได้ แต่ถ้าไม่สนใจก็ skip skip ไป พอกลับมาทำ YouTube อะรู้สึกว่า energy มัน drop ทุกคนอาจจะรู้สึก energy มัน drop แต่จริงๆไม่ใช่ character YouTube มันไม่ได้ต้องการใส่ energy อะไรขนาดนั้นนะแรกๆเราก็สับสนเหมือนกันนะในการแบบเออทำ YouTube แล้วก็ทำ TikTok อะไรเงี้ย energy มันต่างกันมาก คนดู YouTube ไม่ได้ต้องการที่ว้าวว้าวอะไรขนาดนั้นอะพูดเรื่อยๆดีกว่า อย่าไปไอ้นี่มากเลย งานปากเดี๋ยวลงเป็น tint Moleculogy แล้วกัน นวล pink เรื่องห้าฮอย กลับมาทุกคนตอนเย็น
เอ ศูนย์เก้าหก เอ ศูนย์เก้าหก ค่ะ ขอเชิญหมายเลข เอ ศูนย์เก้าหก เอ ศูนย์เก้าหก ค่ะ
อุ้ยทำไมหน้าแกเนียนมากเลยอ่ะ
ฮะ อุ้ย หน้าสด ไม่ได้ สดเกินกันแดดก็ไม่ได้ ก็จะเต็มไวๆประมาณนี้ครับ แบบไวประมาณนี้ขึ้นไปอะ
กลับมาแล้วกับตอนนี้คือสามทุ่มซึ่งจะบอกว่า หน้ามันหน้าเทาไม่ไหว เดี๋ยวจะหาว่าใส่ไฟ คือสีมันไม่ได้พอดีผิวอะ มันเลยทำให้แบบดูออกว่ามีการแต่งหน้าเกิดขึ้น จมูกเนี่ยมีความมันแบบนี้ตั้งแต่ สองชั่วโมงแรกแล้วก็สตาร์ทอยู่แบบนี้เลย หน้าผากคือคืออะไร ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยผิวเนี่ย โอเคติดทน สี drop นิดนึงแล้วก็เกิดอาการเทาเกิดอาการดูออกว่ามีการแต่งหน้าเกิดขึ้น แก้มก็ แก้มยังอยู่ สมมุติถ้าเรา touch up เกิดขึ้น ปุ๊บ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  ก็จะมีหลุดออกมาบางส่วนที่เป็น ความมัน แต่สีมันโดดอะ หมายถึงว่าความเป็นแบบ cushion เทาๆแรกตั้งแต่แรกอะ มันยังอยู่ บอกไม่ถูกว่ามันเป็นสีอะไร แต่ก็ไม่ได้พอดีผิวอะระหว่างเรารับประทานชาบูก็เพื่อนได้มีการทักทายว่า อุ๊ย อยากจะเอากระดาษซับมันมาซับเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยผิวมันเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่ประมาณสองชั่วโมงแรกแล้ว ก็ถือว่าคุมมันดีปะ เพราะมันอยู่แบบเนี้ยตั้งแต่สองชั่วโมงแรกแล้วอะก็มีการซับ touch up เกิดขึ้นนี่ก็หลุดออกมาประมาณนี้ องค์รวมคือติดทน ไม่ได้คุมมัน สำหรับเรานะนี่คือผิวเรารีวิวนะ ผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลเลย สิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดคือ ผิวเรารีวิว ไม่ได้แปลว่าทุกคนใช้แล้วจะได้ผลเหมือนเรานะอ่ะแต่ touch up มาเห็นปะ ผิวก็ดู fresh ขึ้น คิดว่าถ้ามีการซับระหว่างวันระหว่างชั่วโมงก็คือจะดีกว่านี้ อันนี้คือการแบบปล่อยหน้า เปลือย หมายถึงว่าปล่อยแบบ สภาพไหนสภาพนั้นไม่มีการซับหน้าหรือ touch up ใดๆสามทุ่ม เอาอยู่ ในการในเรื่องติดทนใดๆ แต่ถ้าจะขอขอสีเข้มกว่านี้ได้ไหม แล้วก็ความคงทนของตลับอยากให้มันแบบคงทนกว่านี้ได้ไหม เพราะเป็นคนชอบ warm คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน มีใครใช้ cushion ทรี ซี อี แล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันละกัน มีใครได้ทดลองใช้ cushion ทรี ซี อี แล้วรู้สึกยังไงก็มาคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย วันนี้ง่วงแล้วอยากนอน ไปอาบน้ำนอน
Big, big, butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, two, big, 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 butt, big, big, butt, butt, big, big, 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 butt, two, big, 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 butt, big.